อ่าครับสวัสดีผมพี่กูเองนะครับวันนี้เกม The Battle Cat นั่นเองนะครับผมแล้วนี้เราจะมาสู้ The Crazed Moneko กันบอกก่อนนี่ไม่ใช่ไกด์นะครับผมนะแล้วผมจะจัดหนักจัดเต็มไปสู้มันเลยทีเดียว โดย Crazed Moneko เนี่ยจะมาทุกๆวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนนะครับผมนะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะวันที่ผมอัดนะครับแต่ว่าจะได้ลงวันไหนไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งผมจะเอาทีมประมาณนี้ไปลองสู้ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดเจออะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งละกันนะ อ่ะมาครับผม ดูสิ Crazed Moneko นี่ได้ยินน้องๆหลายคนบอกว่าเป็นตัว crit ที่ดีมากนะครับไม่รู้ว่าบอสนี่จะสู้ยังไงเหมือนกันนะครับผมนะแต่ผมจัดเต็มอยู่ นะครับ ถ้าเกิดไหวแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไป หาสูตรแบบไม่มีกาชาอะไรมากแล้วกันนะฮะดูกระจอกจังวะ มาแล้ว Crazed Moneko โอ้ เอาไอ้น่ารักน่ารักอยู่น่ารักอยู่ นี่ไงบอกเลยมาดาร์คแทนเนียนผมเก็บให้เรียบ มันนับเป็นสีอะไรอุ้ย อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่นับเป็นสีขาวเลยนับเป็นสีดำวะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอาเอาตีตีไปเอออุ้ยตายตายตายเรียบร้อย <laughs> บินไปแล้ว เรียบร้อย easy อ้าวไม่ drop หน้านี้อ๋อมีด่านอื่นด้วย เอาว่ะนี่น่าจะเป็นแมว Crazed ด่านแรกเลยหรือเปล่าเนี่ยที่มันมีมากกว่าหนึ่งด่านนะฮะ เอาเว้ย มาครับมอดมอดกัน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 ไปก่อนแปลกดีเหมือนกันนะปกติแมว Crazed อะไรมันจะมีด่านเดียวไงเฮ้ยโอ้ดีกูมีตัวตีคิ แฮ่ ไอ้น้องบอกเลยอัพ talent cri มาแล้วด้วยนะธรรมดาที่ไหน โอ้มาแล้วรอบสองฮะทีนี้ โอ้เดี๋ยวนะมันตีกว่าจะตีนานเหมือนกันนะหรือไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เต้นเต้นเยอะมากเลย ตีไงคีก็ให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เดี๋ยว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  ไอ้เชี่ยมัน cri wave เหรอ ว้าวโอ้ซูเปอร์ไปเท่าฮิปโป โอ้ my god เดี๋ยวนี่มันเหล็กโอ้โอ้แย่ละแย่ละ โอ้ my god เชี่ยมัน cri wave ทุกคนผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละตาย เครปโบเดโกอือ เอาดิเอาดิอืม ยังไงน้อง โอ้ตายตายตายบอกเลยเคยเรียกกูเก่งมากอโฟไดด้วยครับ แม่งมาแบบเดียวกันกับบาคูเลยจะตีทีต้องเสียวทีหนึ่งโอเคเรียบร้อยตาย เรียบร้อยเอา drop เอา rare ticket นะเอาไม่ drop อีกแล้วเหรอ ยังมีอีกมาฮะไม่รู้มีอะไรบ้างผมเอามิกมิกไปแล้วกัน ไม่รู้จะเจออะไรนะไม่รู้ว่าด่านนี้เป็นด่านที่ drop หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองแบบไม่มี Uber ไปสู้ดูก่อนแล้วกันไม่รู้ไหวไหมนะครับเดี๋ยวลองดู มาฮะเอาจริงนะถ้าเกิดตี้นี้ผ่านได้เนี่ยแสดงว่า Crazed Moneko นี่ไม่ได้เก่งเลยนะเนี่ยโอเคครับ ดีกว่ากูมิกมาเยอะฮ่า บอกเลยกูพร้อมรับหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าหรือว่าเอเลี่ยนพอได้อยู่นะตอนนี้อ่าปั๊มเลยปั๊มรัวๆปั๊มรัวๆไปฮะเรียกราเมงมาเลย อ่าอัพกระเป๋าตังไปครับ เออ ฮิปโปฮิปโปฮัลโหลสรุปนี่ด่านนางฟ้าเลยเนี่ยนี่ถือว่าเอาราเมงมาก็ใช้ได้อยู่นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป๋าตังเต็มแล้วนะเว้ย เอาละฮิปโปเฮ้ยถ้าด่านนี้มีแค่นางฟ้าจริงผมบอกเลยจิบจิบแน่นอนนะครับสบายสบายแน่นอนยังไงไซเบอร์พังสหายมาแล้วด้วยฮ่าฮ่าฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยกันละมานานแล้วฮ่าฮ่าโยเดี๋ยวทำไมผมพูดมันคุ้นๆยังวะ แต่ช่างมานะโอเค มาผมว่าเราดันได้แล้วมาบามุดมาเอาเว้ยเฮ้ยแสดงว่าเคโมนิโกะไม่ยากอะดิ ฮ่า easy ไอ้น้อง ไปจัดการไป มาเอ้าไอ้ชี่ไม่มีเคมโมนิโกะเฉยมีซอมบี้ด้วยอุ้ยชี่มันมีตัวม้าด้วยว่ะ ไอ้ม้านี่มัน knockback ครับแล้วมันระยะตีไกลอยู่นะ โอ้โหโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้แม่งล้วง โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยมันดันเร็วเกิน เฮ้ย วาวุธสัตว์หน้ามันเออเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ยบามุดตาย ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอหมามันกัดไม่หยุดเลย โอ้ my god โอ้ สหายยิงไม่โดนแล้ว เฮ้ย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 มันดุดุไปดุไป ดุไปอุลุลุนอุลุลุนช่วยด้วยโอเค ขอร้องอุลุนตี เอ้ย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 กดเร็วกดอะไรได้กดกูกดโอ้เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันดันลึกว่าโอ้โนสหายตาย เฮ้ย ไม่นะไม่ ไม่เยี่ยมไปดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อ่า ได้ได้ได้มึงทำงี้กูเอาอูเบอร์มาเล่นมั่งดูซิยังหัวเราะออกไหมคราวนี้ มา มาแล้วโอเค ไปอ่าเดี๋ยวต้องเรียกตัวตีไกลเอาโฟไดมาก่อนแล้ว เอาดิเอาดิเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เรื่อง มาเธอมาเธอมาที่เดินช้ามากนะครับส่งไปเลย โอเครอรอรันมารันมามาเออมึงโดนฟรีแน่มึงคิดเป็นนางฟ้าแล้วมึงเจ๋งมากเหรอนี่แล้ว ผมไม่อยากใช้หรอกเพราะอูเบอร์ผมมันเก่งไง เออไงซอมบี้ไป แหมอยู่ให้รอบสองรอบเท่านั้นแหละ ตืมแม่งให้ยับเลยสหายโอ้ยเดี๋ยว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 แมวน้ำซอมบี้อุ้ยอุ้ยอันนี้ตีเจ็บมากโอ้ไม่ก้อนมันมุดไปแล้ว เดี๋ยวมันมุดได้ไกลแค่ไหนเนี่ยถึงฐานเลยปะเนี่ย โอ้เอาแล้วเธอมากกูโปรเทคเฮ้ยมันถึงฐาน ไป โอ้ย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 แตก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 วงแตกวงแตก โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาหน้าอย่าบอกว่าแพ้นะ อุ้ยเออ อุ้ยลันมาตายครับทุกคน ชิบเพลงแล้ว อุ้ยเอากูกดไป ลด cooldown ไปแล้วเอาหน่อย มามีอะไรตีได้เอาหมดนะตอนนี้โอ้โหแม่งมาเรื่อยๆเลยวะไปเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนเอาแล้วมึงม้ามึงม้าสวรรค์แล้วไงฮะ ม้าสวรรค์บ้าบออะไรมีหกเจ็ดแปดขาเนี่ยฮะอุ้ยกดกดเข้าไปกดไว้เรียกอะไรกดกดเร็ว โอ้โหกดมา เอาดิเอาดิเอาโฟไดสองตัวแล้วน้องจะทำอะไรกูได้หืม ยิง เออ มาอารันมามาแล้วโอเคเรียบร้อย โดยหมาโง่โง่ ตายมึงอะเออโอเคเรียบร้อย โอเคได้ ฮะ ฮะยังยังไม่หมดอีกเหรอ ชิปหายแล้วแม่งมีต่อด่านมูน โอ้ my god โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเร่งความเร็วก่อนเลย ว้าว ว้าวสีแดง โอ้ my god ดีนะกูเอาเคอเรียมา โอ้โหมีเอเลี่ยนด้วย อุ้ยดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีมีอโฟไดครับ โอ้เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ ไม่นะ ไม่ ชิบหายแล้วมามาคาเมล่าแมนมาเลเวลสี่สิบแล้วเอาหน่อย โอ้ my god เคอเรีย help ช่วยหน่อย เออเออตายตายตายโอเคอัพกระเป๋าเลย เอาดิ เอาดิเคอเรียกูแข็งแกร่งนะเว้ยเล่นได้ทุกสถานการณ์นะบอกเลยเคอเรียมารอเลยรอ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 เรียกตัวใหญ่ๆเลยอะโฟไดมา เอ้ยเอ้ยดันเร็วไปวะน่ะ มา มาโอ้ยมาแล้วโอ้โห โอ้ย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 หมูแดงหมูแดงโอ้โหเอเลี่ยนมาเป็นพรวนเดี๋ยวอะโฟไดก่อนเลย โอ้ไม่ก็อุ้ยมึงดันเร็วมากมึงดันเร็วมาก โอ้ my god ยิง ยิงไป เออ เฮ้ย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 ไม่เอานะอุตส่าห์ผ่านด่านนั้นมาแล้วนะ ฉันมาแพ้อย่างงี้โอ้โห ชิบหายแล้ว ยิง เออเฮ้ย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 มึงดันเร็วมากมึงดันเร็วเวอร์เวอร์เลยอะ ยา โอ้แย่แล้วเคอเรียกูตายเฮ้ยเอาโฟได้ มันถึงบ้านแล้ว ชิต กูตาย โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชี้สัตว์โอ้ continue ไม่ได้ด้วย มาเอาอูเบอร์ไปเพิ่มเอาวะ รอบนี้มันต้องได้กูบอกเลยฮะ ถ้ารู้ก่อนอย่างนี้ก็สบายครับ มาเครสโมเนโกะ เอ้า ไอเชี่ยไม่มีด่าน Moon กูต้องเล่นอันนี้ก่อนเนอะ เอ้ย กูจัดจะไปสู้แค่ The Moon กูไม่ได้คิดว่าต้องสู้นิวยอร์ก โอ้โห เฮ้ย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 แม่งจะตาย Come on man โอ้ดูมันแทะอ่าฟ้า ตายพวกมึงฐานมึงอ่ะพังใส่กรวกโอ้โหกี่รอบเลยเนี่ย โอเค โอ้โหแล้วต้องไปเล่นต่อเอามา โอ้โหแม่งยากเลยนะเว้ยเพราะว่าแบบ เราต้องแบบเผื่อด่านนะเผื่อตัวสำหรับมาด่านสองด้วยครับมันไม่ใช่แบบว่าเล่นด่านเดียวแล้วจบไง โอ้โหแล้วแบบจัดตี้เฉพาะเพื่อสู้ด่านสองก็สู้ด่านแรกเกือบไม่ได้อะ โคตรบ้าจริง มาบอล่ามาโอ้โห เอาดีทีเนี้ยบอกเลยเอเลี่ยนสบายๆแล้วฮะ อือหือ โอ้แต่แบบรอบแรกที่เจอมันไม่ได้ตั้งตัวจริงๆเว้ยอยู่ๆมึงก็แบบมาเลยนะฮะ ไอ้เป็นว่าผมไปตีฐานเร็วด้วยแหละนะครับน่าจะส่วนหนึ่งโอเคครับเครสโมเนโกะนะฮะ เอาดิ มา บอล่าตีเลยเออมาเยอะมากมาเยอะมาก บอล่านี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคหมูตายหมูตายเอาโฟไดมา มาเครสโมเนโกะ ยังไง โอเคไม่โดนนะไม่โดนตี ยิงอุ้ยกูแม่งดันหรือว่าเออสวยเอาละเอาละ โอเค น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ตีเขาให้ เออ กูต้องชนะแล้วกูต้องชนะแล้วจัดเต็มขนาดนี้ จัดเต็มโอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยเวฟขี้อีกแล้ว อู้เหมือนจะแรงกว่ารอบแรกด้วยนะน่ะ เฮ้ยโอ้มันมีก๊อกสองกูดูว่ามีรอบแรกรอบเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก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  โอ้ my god โอ้ดูมันดัน เฮ้ยเฮ้ยเอาโฟไดตาย โอ้ my god ไป อู้แย่แล้วแย่แล้วแย่มากๆเลยทุกคน บอล่าตีมัน เอ้ยสวยตายตายตายเอาหน่อยเยี่ยมโอเค เร็วรีบฆ่าไปเร็วเร็วเข้าโอ้เวฟเวฟโอ้ยอุ้ยดีดีดีรันมาไม่โดนโอเค โอ้ my god โอ้ no รันมาตาย ชิบหายแล้วโอ้โหอูเบอร์กู cooldown หมดโอ้โหตายตายตายหมดโอ้หมดแล้วหมดหมดอีกนิดเดียวอ่ะ มารอบนี้ผมเอาไมตี้บอมบ้ามานะครับตัวนี้ต่อไม่ให้ใช่ซอมบี้ก็ตีแรงอยู่ดีอ่ะสามหมื่นเลยนะเอาหน่อยเว้ย มา รอบนี้แหละรอบนี้แหละ รีบเคลียร์หมูแดงให้ไวเลยแม่งตีเร็วเวอร์ มาเอาหน่อยเคอเรียนายทำได้นายโคตรเทพอยู่แล้ว นาย the แบก อย่านะอย่าจะตีโอเคโอ้โห กันระวังไว้ระวังไว้โอ้เอาโฟได้โฟได้ เอ้ย เอาหน่อย มา เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะ ไม่ไม่โอเคตายไมตี้บอมบ้ามาเลยครับ นี่ไง บอกเลยไมตี้บอมบ้ายืนไกลตีแรงนะ ตีเร็วด้วยนะครับ นี่ไง โอ้แม่งไม่ขยับเลยว่ะ ไม่นะโอเคสวยสวยสวย เออนั่นแหละเยี่ยมมากเพื่อนนี่ไงไงสามหมื่นนะเว้ยสามหมื่นนะเว้ย damage หนอๆอ่ะ นี่ไง โอ้โหเอาแล้วดันกลับไปได้แล้วเว้ยโคตรเกรงโอเคโอ้ตอนนี้เงินตันแล้ว แม่งไม่มีตัวเรียกลง cooldown แม่งนานจัดๆเลย โอ้ my gosh เร็ว เรียกมิชิวไม่ได้นะตอนนี้ต้องเรียกตัวตีระยะไกลๆไว้อะ ถ้าเรียกมิชิวไปผมบอกเลยตายครับ โดน wave มานี่คือจุกอะเอาเว้ยดันแล้ว ตายเครปโมเดโกเออ โอ้ wave wave อุ้ยมันเหมือนมันตีแล้วมันหยุดอยู่กับที่นะวันนั้นคือแบบถ้าเข้าไม่ไปไม่ใกล้พอมันก็ไม่โดนเฮ้ยยัดยัดยัดเกือบโอ้โหโดน โดนอยู่ได้ ไอตัวราเมงอะไม่น่าปล่อยไปเลยอะโดน wave เลย เอ้ยโดไวตีบอบ้า โอ้แต่มันก็ carry ได้เยอะอยู่นะ เอาหน่อยเอาหน่อย มันใกล้แล้วนะ damage ผมทำได้เยอะมากเลยนะไม่ได้นิดเดียวเองอย่า เฮ้ยเรียบร้อยบอสตาย บอสตายแล้วบอสตายแล้วบอสตายแล้ว เคลียร์ลูกกระจอกได้คือชนะเลยโอ้โหมันโคตรใกล้เลยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเหลือตัวเดียวแลด มึงไปเออดันเลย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  เรียบร้อยชนะ โอ้ my god โอ้โหโคตรยากเลยจริง และเราก็ได้แล้วนะเครสโมเนโกะนั่นเองโอ้โห นี่นะครับผมนะตีครินะครับผมโอ้โหนี่ขนาดใช้ทีมจัดเต็มยังยากขนาดนี้เลยนะเนี่ยแต่แบบ ไม่ใช้ Uber เลยมันจะยังไงวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordCrosdevil ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม